ดูอย่างบีบหัวใจลุ้นคืนนี้จะจบยังไง ล่าสุดมิกค์ ทองระย้า เผยยังมีฉากเด็ดอีกเพียบ รอดูตอนจบบ่วงวิมาลาคืนนี้บ่วงวิมาลาตอนจบบีบหัวใจเกินไปไหม ดราม่าเข้มข้นจนหยดสุดท้าย ทำคนดูใจหายใจคว่ำตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนจบ เป็นวันจันทร์ที่ต่างรอดูจุดจบออนปรียา ต้นต่อบ่วงรักเกมแค้นครั้งนี้ว่าจะเป็นแบบไหน และที่ทำเอาโลกโซเชียลสะเทือนถึงกับตั้งคำถามปรินตายไหมจนรถทัวร์เกือบลงหน้าบ้านผู้จัด แต่งานนี้ไม่ได้มีให้ลุ้นแค่ปริน เข้มหัสวีพักพงไพศาลเพียงคนเดียว ยังต้องลุ้นวิมาลาปูเป้เกษรินน้อยพึ่งกับปรมิตามุกดานรินรักษ์ใครจะอยู่ใครจะไปหรือจะไปทั้งคู่ ซึ่งต้องเดาใจสองผู้จัดแห่งค่ายนีโน่บราเธอร์อย่างนีโน่เมธานีบุญณสิริและหนิงปณิตาธรรมวัฒนะและผู้กำกับต่อสุภานาว่าจะปราณีหัวใจคนดูแค่ไหนด้วยฉากไฮไลท์ส่งท้ายละครเรียกได้ว่าบีบหัวใจขั้นสุดเป็นฉากปรินเข้มหัสวีโดนท่านทวีแจ๊บเพ่งเพชรจับตัวไปฆ่าล้างแค้นและสั่งลูกน้องซ้อมจนปางตายยังไม่พอท่านทวียังปรินซ้ำอีกแม่จ๋าปรมิตามุกดานรินรักมาช่วยพ่อจ๋าทันไหมห้ามพลาดเด็ดขาดและที่ฟาดแรงจนวินาทีสุดท้ายออนปรียาเปรียวทัศนียาใช้น้องพิมพ์นีน่านัชชาลูกสาวเป็นเหยื่อล่อวิมาลาปูเป้เกษรินออกมาติดกับดักโดยหวังว่าจะกลับไปเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนเดิมได้ถ้าไม่มีวิมาลาจึงคิดจะกำจัดวิมาลาด้วยมือของเธอเองออนปรียาจุดไฟเผาวิมาลาแต่ตัวเองพลาดเข้าไปอยู่ในกองไฟการมิกค์ ทองระย้ากับมารุตนัทเทพหัสดินบุกเข้ามาช่วยแต่จะสายเกินไปไหมต้องติดตามบ่วงวิมาลาตอนจบจันทร์ที่สิบตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ตอนนี้ต่างขบเคี้ยวแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกันแบบสุดๆจนทำเรตติ้งตอนก่อนจบได้ถึง สี่จุดหนึ่ง ข้อมูลวันที่ สี่ ตุลาคม หกห้า โดยมิกพูดถึงความครบรสในตอนสุดท้ายนี้ให้ฟังว่าขอบคุณแฟนละครมากที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนจบแล้วก็อยากให้มาลุ้นไปด้วยกันเพราะความรักครั้งนี้ของคุณการเดิมพันด้วยชีวิตซึ่งไม่ใช่แค่การหลายคนทั้งปริน เคมาสวี มิตา มุกดานรินรักต่างก็ช่วยเต็มที่แต่ออนปรียาเปรี้ยวทัศนียาเป็นคนที่วางแผนซ้อนแผนไว้เยอะมากต้องยอมรับว่าก็เดาทางได้ยากมากก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับมันมีความพีคความพลิกความฟินครบทุกรสแน่นอนมาติดตามลุ้นกันว่าแล้วผมกับวิมาลาปูเป้เกษรินจะเป็นอย่างไร